สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน พี่น้องออกจากงานมาบ่กิโลฝนตก เป็นจังบุญอยู่ ลำเบิดคืนสอดแจ้งบ่มีลมบ่มีฝน มีลมมาหน่อยๆพอเย็นช่วยๆนี่ล่ะยามมื้อเช้า โอ้ย คณะอื่นเพิ่นได้ยกเลิกเบิดติ มื้อนี้
ศิลปินไทยก็ยกเลิก ปฐมก็ยกเลิก
เพิ่นเล่นบ่ได้เลย
ว่าเล่นได้อยู่แต่ว่าเล่นไปค่ำ เล่นไปช่วงตอนที่ยังเนี่ย
มันฝนตก แต่ว่าเฮาปลอดฟ้าปลอดฝนอยู่ แต่ว่าออกจากงานมาบ่กิโลนี่ตก ตกบ่คักเลย หยังก็เพิ่นได้เลิกระหว่างแสดงติ
แม่น
เบิ่งลูกสาวข่อยนอนแอดแลดแล้ว เฮ้ย เป็นยังไงหนู เป็นจั่งใดเกาะ ไปเข้าห้องอัดมา ใช้เวลา 1 ชั่วโมงครึ่งติลูก
1 ชั่วโมง
พี่กาฟิวล่ะ
3
เปิด <laughs> บ่ค่อยจะขิงอ้ายเลย
ไม่รู้อ่ะ
บ่ค่อยจะขิง
ไม่รู้ว่าพี่กาฟิว
แจกทองพร้อมติ เสียงทองออกบ่
ตอนไปก็ฝึกร้องเพลงกัน
เออ
แล้วมันนั่ง พี่กาฟิวบอกว่ามันนั่ง แล้วพี่กาฟิวร้องเพลงอะไร เพลง
อ๋อ คือ
เพลงหนูจำไม่ได้ เพลง
โอ้ย อะไร
อาจจะปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่
เออ
ก็ชอบกัน มองได้นี่ละ
มันสูงตีเสียงทองเลยออก
อยู่ดีๆ มัน
ลูกสาวข่อยไป
กับพากันหัวเราะ
โคเวอร์เพลงเมื่อวาน มาฮอดงานแบบบุดหวิดแล้ว 3 ทุ่มแล้ว เกือบแม่นแต่งหน้าบ่ทัน
กับฟิวบ่ได้ขึ้นฮ้านเลย
พี่กาฟิวบ่ได้ขึ้นฮ้านเลย เพราะว่ามาฮอดดึก
เที่ยงคืน
ทั้งรถติดพร้อม โอ้ย ฝนตก เย็นสบายดีครับ ไอ้นอน หิวข้าวบ่ หิวข้าวไหม หิวอยู่ค่ะ <laughs> ค่าขนาดตกมาแล้ววันนี้ชุ่มฉ่ำ
เขียวแล้ววันนี้เนาะ
ทางบ้านพี่น้องฝนตกบ่นอ ก็ให้ฝนตกธรรมดาเด้อ อย่าเอาลมมานำ ให้ตกซื่อๆ ไปพี่น้อง มื้อแลงพ้อกันอยู่ไสก่อเฮา
กุมภาวาปี
กุมภาวาปีนะคะ คืนนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิด แล้วก็มีโชว์ใหม่ โชว์พิเศษด้วยนะครับ พี่น้องรอติดตามอยู่ในไลฟ์สดกลุ่มปิด พี่น้องเข้าไปซื้อบัตรเข้ากลุ่มที่เพจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยนะคะ แล้วก็ไปเจอกันหน้าเวทีที่กุมภาวาปี จังหวัดอุดรธานีนะคะ